ทำงานมาเหนื่อยๆดื่มน้ำซะหน่อยดีกว่า ทำไมน้ำรสชาติแปลกๆเนี่ย นายดื่มน้ำอะไรเข้าไปเนี่ย นายรู้ไหมว่าคือน้ำยาล้างห้องน้ำ แย่แล้ว ฉันดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำไปแล้วเนี่ย ถ้านักเรียนเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำอย่างไรครับ วันนี้คุณนุกจะมาสอนวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับยาหรือสารเคมีนะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับยาหรือสารเคมี เรามาดูกันก่อนว่าการปฐมพยาบาลเนี่ยหมายถึงอะไร การปฐมพยาบาลหมายถึงการช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ป่วย หรือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุต่างๆ เพื่อบรรเทาความเจ็บป่วยก่อนที่จะนำส่งแพทย์ ต่อมาเป็นวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อผู้ป่วยได้รับยาหรือสารเคมีจากการกิน นักเรียนคิดว่ายาหรือว่าสารเคมีเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่างเรื่องยา ครูกินยาพาราเกินขนาด ครูกินยานอนหลับเกินขนาดเนี่ยถือว่าครูได้รับอันตรายแล้วนะครับ ส่วนสารเคมีเนี่ยถ้าเป็นอาชีพเกษตรกรก็ได้รับสารเคมีจากยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง แต่ถ้าเป็นอาชีพแม่บ้านก็ได้รับสารเคมีจากน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็น้ำยาขัดพื้นนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการปฐมพยาบาลกันว่าเป็นอย่างไร หนึ่ง ประเมินอาการของผู้ป่วยว่าได้รับยาหรือสารเคมีชนิดใดเข้าไปนะครับ สอง โทร หนึ่งหกหกเก้า เรียกรถพยาบาลมารับผู้ป่วยจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สาม ถ้าสารเคมีเปื้อนเสื้อผ้าของผู้ป่วยให้ถอดเสื้อผ้าออกนะครับ เพื่อไม่ให้สารเคมีสัมผัสกับตัวผู้ป่วย สี่ จับตัวผู้ป่วยนอนตะแคงเพื่อเปิดทางเดินหายใจ ห้า รอรถพยาบาลหรือนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับ ส่วนวิธีการที่ไม่แนะนำเลยก็คือทำให้ผู้ป่วยอาเจียนทุกกรณี เช่นล้วงคอหรือว่ากินไข่ดิบนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาหรือว่าสารเคมีชนิดใดเข้าไปใช่ไหมครับ อย่างเช่นผู้ป่วยกินยาล้างห้องน้ำเข้าไปเนี่ย พอตอนกินปุ๊บน้ำยาล้างห้องน้ำก็ไปทำลายเนื้อเยื่อ แล้วทำให้อาเจียนออกมาก็ไปทำลายเนื้อเยื่ออีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะทำให้ผู้ป่วยอาเจียนออกมา สอง ให้น้ำหรือนมในปริมาณมากๆ เพราะว่าสารเคมีบางชนิดถ้าทำวิธีการนี้อาจจะทำให้อาการทรุดลงนะครับ ต่อมาเป็นวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อผู้ป่วยได้รับยาหรือสารเคมีจากการสัมผัส ก่อนหน้านี้จากการกินนะครับ คราวนี้จากการสัมผัสควรปฏิบัติดังนี้ครับ หนึ่ง ประเมินอาการของผู้ป่วยว่าได้รับยาหรือสารเคมีชนิดใด สอง โทร หนึ่งหกหกเก้า เรียกรถพยาบาลมารับผู้ป่วยจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สาม ถ้าสารเคมีถูกเสื้อผ้าของผู้ป่วยเนี่ยให้ถอดหรือว่าตัดเสื้อผ้าส่วนนั้นออกนะครับ เพราะว่าถ้ามันสัมผัสกับเสื้อผ้าแล้วเนี่ยอาจจะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ สี่ ถ้าสารเคมีกระเด็นเข้าตาให้รีบล้างตาด้วยน้ำสะอาดนะครับ แล้วรีบไปพบแพทย์ ดวงตาสำคัญมากๆเลยนะครับนักเรียน ห้า ถ้าสารเคมีโดนผิวหนังให้รีบแช่หรือจุ่มอวัยวะส่วนนั้นลงในอ่างน้ำ หรือว่าเปิดก๊อกน้ำให้น้ำมันไหลผ่านตรงบริเวณนั้นนานๆนะครับ หก ถ้าบาดแผลไม่ลึกให้ทำแผล แต่ถ้าบาดแผลลึกมากเนี่ยควรรีบไปพบแพทย์ เพราะว่าถ้าเราทำเองเนี่ยอาจจะติดเชื้อได้นะครับ ต่อมาเป็นทดสอบความรู้กัน ถ้านักเรียนเจอเพื่อนที่ได้รับยาหรือสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย นักเรียนควรทำอย่างไรครับ โทร หนึ่งหกหกเก้า หรือแจ้งให้คุณครูทราบ กับทำให้ผู้ป่วยอาเจียนโดยให้กินไข่ดิบ อ่า ข้อที่ถูกต้องก็คือ โทร หนึ่งหกหกเก้า หรือแจ้งให้คุณครูทราบนั่นเองนะครับ ข้อต่อมา วิธีการใดที่ไม่แนะนำให้ทำเมื่อผู้ป่วยได้รับยาหรือสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ผู้ป่วยอาเจียนออกมา กับจับผู้ป่วยนอนตะแคง อ้าว ข้อที่ถูกต้องก็คือทำให้ผู้ป่วยอาเจียนออกมานั่นเองนะครับ ข้อต่อมา ถ้านักเรียนได้รับสารเคมีเข้าตาควรทำอย่างไร ลืมตาเป็นเวลาสามนาที กับรีบล้างตาด้วยน้ำสะอาดแล้วรีบไปพบแพทย์ อ่า คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รีบล้างตาด้วยน้ำสะอาดแล้วก็รีบไปพบแพทย์นะครับ ต่อไปเป็นวิดีโอเพิ่มเติมเสริมความรู้นะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการปฐมพยาบาลนะคะ ผู้ที่ได้รับสารพิษนะคะก่อนอื่นเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสารพิษเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของคนเราได้ยังไงนะคะ วิธีหลักๆก็จะมีวิธีทางเข้าอยู่ สาม ช่องทางนะคะ หนึ่ง กินนะคะ สอง ทางการสูดดมนะคะ หรือ สาม สัมผัส ซึ่งอาจจะสัมผัสทางผิวหนัง หรือสัมผัสเข้าสู่ ตาหรือเยื่อบุอื่นๆ สารพิษที่เรามีโอกาสจะสัมผัสนะคะ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นสารที่อยู่ในบ้านของเรา อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในบ้าน หลักๆก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำ อีกสารหนึ่งก็คือน้ำยาล้างท่อ ก็คือโซดาไฟ นอกจากนั้นนะคะ ก็อาจจะได้รับพิษกลุ่มยาฆ่าแมลงที่ใช้ตามบ้าน ฆ่ามด ฆ่ายุง หรือฆ่าปลวก แต่ถ้าเกี่ยวกับทางด้านเกษตรกรรมนะคะ ใช้ยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าหญ้า เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นจะสูง นอกจากนั้นเนี่ยถ้าประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรม บางทีมีโอกาสที่จะเอาสารเคมีกลับไปใช้ที่บ้าน ก็อาจจะมีโอกาสสัมผัสสารเคมีได้ แต่อีกประเภทหนึ่งก็คือกลุ่มคนไข้ที่ตั้งใจทำร้ายตัวเอง โดยการกินยาหรือสารเคมีเกินขนาด อันนี้ก็จะเป็นสารพิษหลักๆที่มีโอกาสที่เราจะได้รับ ถ้าเราได้รับสารพิษนะคะ โดยวิธีการกิน ถ้ามีอาการผิดปกติ แนะนำให้ไปพบแพทย์หรือไปโรงพยาบาลที่ใกล้ แต่ถ้าอาการรุนแรงนะคะ เช่นซึม หมดสติ หรือว่าแน่นหน้าอกหายใจติดขัดนะคะ ให้ติดต่อเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ เพื่อให้มีทีมรถพยาบาลเนี่ยมาดูแลที่จุดเกิดเหตุ กรณีที่สารพิษอาจจะเปื้อนเสื้อนะคะหรือว่าเปื้อนเปื้อนตามผิวหนังนะคะ ระหว่างที่เรารอรถพยาบาลมานะคะ เสื้อผ้าผู้ป่วยเราอาจจะถอดนะคะ เพื่อให้ลดการสัมผัสกับตัวผู้ป่วยนะคะ อาจจะจับผู้ป่วยให้นอนตะแคงเพื่อช่วยเปิดทางเดินหายใจนะคะ และรอรถพยาบาลมารับผู้ป่วยไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดค่ะ วิธีการที่ไม่แนะนำคือล้วงคอทำให้อาเจียน หรือทำให้อาเจียนด้วยวิธีการอื่น เช่นกินไข่ขาวนะคะ ให้น้ำหรือนมปริมาณมากๆ เพื่อหวังเจือจาง อันนี้เราไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าสารพิษบางชนิดเนี่ยยิ่งทำวิธีการเหล่านี้จะทำให้เกิดพิษต่อผู้ป่วยมากขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้มีอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจได้นะคะ เพราะนั้นวิธีการต่างๆเหล่านี้เราไม่แนะนำ สำหรับการได้รับสารพิษสัมผัสเข้าสู่ตาหรือทางผิวหนัง วิธีการปฐมพยาบาลหลักก็คือเปิดน้ำนะคะ หรือล้างตาด้วยน้ำที่ไหลผ่านตลอด เช่นสายยางเนี่ยล้างตาตลอดเวลา ถ้าเราล้างในภาชนะเนี่ยบางทีสารพิษมันลงไปในอ่าง แล้วเราก็ลืมตาเราอาจจะได้รับสารพิษอย่างต่อเนื่องต่อ เน้นว่าล้างด้วยน้ำที่ไหลผ่านนะคะ เพื่อชำระล้างเอาสารพิษออก ล้างจนกว่ารู้สึกว่าอาการระคายเคืองลดลงนะคะ หรือถ้าตาม หนึ่งหกหกเก้า รถพยาบาลยังไม่มา เราล้างจนกว่ารถพยาบาลจะมาถึง ได้รับสารพิษทางการสูดดมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มแก๊สนะคะ วิธีการก็คือเราต้องนำผู้ป่วยออกจากบริเวณที่มีสารพิษนั้นนะคะ แต่ คำแนะนำก็คือผู้ที่เข้าไปช่วยผู้ป่วยจะต้องมีอุปกรณ์การป้องกันตัวที่พร้อมก่อน บางกรณีที่เราจะเห็นข่าวนะคะ ก็คือคนลงไปทำความสะอาดบ่อเกลอะนะคะ คนแรกลงไปนะคะ แล้วคนที่สองลงไปก็หมดสติตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในบริเวณนั้นมีแก๊สพิษ และเราเข้าไปช่วยคนไข้อาจจะได้รับแก๊สพิษด้วย เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องประเมินสถานที่ที่เราจะเข้าไปเพื่อนำตัวผู้ป่วยออกมาเนี่ยปลอดภัยไหม วิธีการที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนทั่วไปคือโทร หนึ่งหกหกเก้า นะคะ เราอย่าเข้าไปในบริเวณที่มีสารพิษนั้น เพราะเราจะได้รับสารพิษด้วย ให้บุคลากรทางการแพทย์มาช่วยชีวิตผู้ป่วยจากบริเวณนั้น ในกรณีที่เรามีสารเคมีอยู่ในบ้านนะคะ อาจจะเป็นกรดด่างหรือสารกัดกร่อนที่เรารู้ว่ามันน่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตหรือว่าต่อร่างกายนะคะ ต้องแยกเก็บสารเคมีกลุ่มนี้อยู่ในภาชนะเฉพาะ เราจะไม่แนะนำให้ใช้ภาชนะที่ใส่อาหารไปบรรจุสารเคมีพวกนี้นะ ก็เก็บให้พ้นมือเด็กนะคะ บางทีเด็กไม่ทราบเขาก็ไปหยิบมีโอกาสที่จะสัมผัสหรือกินเข้าไปได้ ถ้ามีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนได้เรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับยาหรือสารเคมีเข้าไป ที่สำคัญอย่าลืมทำใบงานให้ครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูนุกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย